อรุณสวัสดิ์ช่วงเช้าครับ นี่คือต้นถ่อนนะครับ โอ้ เสียงเพราะแต่เช้าเลย ขอเสียงหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ อืม เอ๊ะ เอาไปฝากสงกรานต์กัน ดุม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  กุ๊ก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  โอ้ปลาเปิ้ล ปลาเปิ้ล เออ <laughs> เดี๋ยวค่อยกิน เออแม่ เออแม่ เออ เฮ้ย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 เลยเฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไงก่อนเร็วยังไงก่อนเร็ว เฮ้ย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 เออ อาม เด็กชายอ้วน อ้วนตุลุแล้ว อ้วนตุลุแล้วมันหมอ เอ้ยเอ้ย เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอาแม่ ไหนดูหางหน่อยเร็ว เอาแม่ ไหนดูหางหน่อยโอ้ยหางเริ่มยาวแล้วจากที่หางด้วน หางเริ่มยาวแล้ว เอ๊ะ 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 อ้วน อ่ะอ้วน โอ้มัง โอ้มังมัง โอ้มัง ให้มังอยู่ไหน ฮะ โอ้มัง ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้อากาศประมาณ สิบแปดองศาน่าจะได้นะครับเย็นมาก เย็นมากๆเลยอุ้ย